โอ้ยไม่รู้ไปโกรธใครมา ทำไมถึงได้ลมแรงอย่างนี้ โกรธใครมาก็ไม่รู้ ลมแรงแรง เบาบับนะครับ เดี๋ยวจะชงชาเบาบับให้กินนะครับ เอายอดมานะครับลองดูครับ เอายอดประมาณนี้เนาะเอาประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่เอาทั้งยอดเลยน่ะ เอาทั้ง
อืม
ขึ้นหน่อยแท้ เอาทั้งยอดมาเลยนี่
ยกให้หมดเลยครับ อ่ะ อ่ะเอาเอาลวงเลย มันเยอะไปวะนะ
ไม่เยอะหรอก
นะครับเมื่อกี้ลอง กินแล้วครับ
มันเป็นเมือกเมือกอะปะมันเป็นเมือกเมือกเป็นยางอะหนูว่ามันน่าจะแบบ
อืม
อันนี้นะ
แต่รสชาติมันมันดีกว่าผักบางชนิดด้วยซ้ำนะ
อืม
มันไม่มีฉุนไม่มีอะไรเลย
ที่จะเอามาต้มเป็นชาเนี่ยมันคือมันจะต้องเอายอดใบขนาดไหนใบแก่ หนูว่ามันน่าจะต้องเป็นใบแก่หรออันนี้มันใช้ใบอ่อนไง
ลองใบอ่อนดูก่อนเนาะ ใบอ่อนจริงๆเอาไปใช้กินกับผักกินกับเป็นกับข้าวกินกับผักเอ้ย
ใช่
น้ำพริกหรือว่าจะเอาไปผัดก็ได้นะ เราจะทดลองกันอยู่ ดริปกาแฟไปด้วยครับแล้วก็รอทีนี้ครับ ชาบอบับนะครับ ถ่ายรูปไว้ให้แฟนเบิ่งแน่นี่เพิ่นอยากมาเที่ยวเมืองไทยวะนี่ นี่
ท่านได้ตื่นอยู่
ไอ้ไอ้บรรยากาศนี่เฮาก็บ่ต้องบ่ต้องสร้างเองเฮาชมอย่างเดียวให้เพิ่นสร้างแล้วเฮาชมอย่างเดียว
แม่น เออ
น้ำชารสชาติมัน
มีคนมา
นี่ก่อนเฮ็ดนี่ก่อนนะ
เด้งมี
รสชาติ
นี่ครับ
ดีดีดี
เบาบับครับ นี่นั่งได้ว่าบ่นั่งบ่ได้เดี๋ยวก็ยีแดงนั่นก็ได้
เก้าอี้นั่ง
เอาก็นั่งในตู้น้อยๆนะ
เก้าอี้นี่แฮ่งนั่งได้
ได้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 เฮือนได้เฮือนได้เฮือน
พอดีตัวนี้
ผมเป็นเก้าอี้ที่ว่าซื้อมาแบบเพื่อไปไหนเราแบบบ่มีหม้องนั่งสินะต้องไปยืน เข้าคิวหรือหยังสินะ
เนาะเอนี่
ตัวน้อยๆ
เออแต่มันจะตามมันจะเตี้ยแค่นั้นเอง
เบี้ยกะยาเขาก็ขาย
แล้วก็นั่งได้
เออนั่งได้คือเก่า
เออ แต่ว่ามันเข้าเติร์ที่ต้องสูงกว่านี่
แล้วก็สีเขาก็ใหม่แล้วล่ะนี่
อ่าลองกินครับอ่าชาเบาบับนะครับแบบชนิดใบสดนะครับเดี๋ยวจะลองกินให้ดูนะครับ อืมหอมว่ะ หอมมันชาได้ว่ะ
เนี่ย
อ่าโอเคโอเคโอเคผ่าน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 
ได้เนาะ
เออโอเคมากครับโอเคโอเค หอมนะหอม หอมครับหอมครับ โอเคเลยครับ กินชาท่ามกลางทุ่งนาแล้วก็ อ่าสายน้ำเนาะ กาแฟตอนเช้าครับ แต่เสียงมาจากไหนอะ
เอาหยังล่ะ เอาอะไรคะ
กินกาแฟเด้อ
ไปน้ำอยู่บ่เจ๊ขอน้ำนะ ขอน้ำนะ
ครับ อยู่ห่างกันครับแต่ละบ้านครับ
จวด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 
เอิ้นเอาแต่เสียงมันมานี่
ขอแน่ขอแน่
อันนี้ชาบบับ ชาบบับนะครับ
จิบแฟจิบแฟ
ชาบบับ ชาบชาบบับครับ บรรยากาศนะ บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศแบบนี้หาซื้อไม่ได้เลยนี่
ใช่แล้วเราตั้งเอง